ค่ะทุกคน ตอนนี้อ้ำเปลี่ยนป่าแล้วนะคะ มาป่าที่หลงวันนั้นนะคะ มาซ้ำอีกที มาซ้ำให้รู้จักป่านะคะ จะหลงหรือเปล่าไม่รู้นะคะ วันนี้ตอนนี้บ่าย 3 โมงเย็นละ มีเวลา 3 ชั่วโมง สัก 6 โมง จะพยายามไม่ให้ ห้ามเกินนะคะ เพราะว่าเราต้องเวลาเราหลงด้วย <laughs> ต้องเผื่อเวลาหลงด้วยนะคะ เหมือนอ้ำจะเห็นอีกนะคะ เหมือนอ้ำจะเห็นตรงนู้นนะ เดินไปดูสิ ใช่หรือเปล่า ใช่นะคะ อุ้ยทุกคน ตรงนู้น ตรงนี้ก่อนค่ะ นี่นะคะ แต่ดอกไม่ เสียหรือเปล่า มีเสียด้วยนะคะ อันนี้ดอกใหญ่สวยอยู่ค่ะ นี่ค่ะ นี่หนึ่งดอก ขาใหญ่อยู่ค่ะ แต่ดอกเขาโดนแดด ตัดขา ผิดด้าน ป่านี้เห็ดขาใหญ่นะคะ อ้ำเดินเข้ามาไกลเลยค่ะวันนี้ จะหลงอีกหรือเปล่า ไปค่ะ ค่ะ สองดอก แต่สวยอยู่ค่ะ ไปค่ะ นี่ค่ะทุกคน นี่นะคะ อ้ำจะให้ดูก่อน นี่ค่ะ แล้วมีตรงโน้นอีกนะคะ เราไปดูตรงโน้นก่อน โอ้ตรงนี้อีกค่ะนี่ ตรงนี้ก็มีค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเก็บจากตรงนี้นะคะ เหมือนเขาจะฉ่ำน้ำเยอะแล้วเหมือนกันนะคะ บางดอกก็ตายนะ มันฉ่ำน้ำนะคะ ดอกนี้ตายแล้วนะคะเนี่ย อุ้ยขาค่ะ ป่านี้เห็ดขาสวยนะคะ แต่เขาโดนแดดเนี่ย แห้งตายนะคะ นี่ก็ตาย สวยค่ะ นี่ตายแล้วนะคะ มีข้างในอีกนะคะ ตั้งกล้องนะคะ ยุงก็มาค่ะ อันนั้นเหมือนเสียนะคะ อันนั้นค่ะ ฝนตกไอ้นี่เกินไปนะคะ บางดอกก็เละ อันนี้เขาเละน้ำแล้วนะคะ เน่าเยอะเลยค่ะ เห็ดป่านี้นะคะ เน่าเสียเยอะอยู่ อุ๊ย นะคะ ยุง โอ้ ซูมเยอะเกินไป อันนี้ก็เสียเป็นบางดอก เป็นดอกเล็กๆ ดอกใหญ่ๆ ส่วนใหญ่เน่าอะ เหลือแต่ดอกเล็กๆ นะคะ ค่ะ ไปกันต่อเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคน อ้ำว่าอ้ำเห็นนะคะ อ้ำเดินไปตั้งไกลนะคะ นี่ค่ะ อู้ ใช่นะคะทุกคน เดี๋ยววางถังก่อน นี่นะคะ ดูค่ะ ดอกสวยอยู่ค่ะ ดอกแข็งๆ นะคะ นี่ค่ะ เป็นกลุ่มเลยนะคะ ดอกสวยอยู่ค่ะ นี่นะคะ ตรงนู้นอีกค่ะ โอ้ ตรงนู้นอีกนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาเก็บกันเลยค่ะ อันนี้ได้บ้างไหมเนี่ย เหมือนจะเละๆ ได้อยู่นะคะ ทุกคน อ้ำซูม แต่นี้ดอกเล็กนะคะ ดอกสวยแข็งอยู่นะคะ ตรงนี้ยังไม่แตก แต่ขาเขาสั้นนะคะ แต่ขาใหญ่อยู่ค่ะ นี่ค่ะ น่าจะได้ดอกเดียวนะคะ เดี๋ยวอ้ำต้องไปตัดขอบตรงนี้เนาะ โอ้สัมภาระเยอะนะคะ ทำตั้งกล้องก่อน มันยังเล็กอยู่นะคะ แต่เรากลับมาตอนเขาโตจะเจอหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่าอ้ามเดินเข้ามาไกลอยู่ค่ะ จะหาเจอหรือเปล่าไม่รู้ค่ะ นี่ดอกหนึ่งเดี๋ยว ขาแข็งดอกแข็งสวยมากเลยค่ะ น้ำหนักดีนะคะแบบนี้ ของก็เยอะนะคะ ไปค่ะ เมื่อกี้อ้ำไปได้เห็ดหูหนูขาวมาอีกแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยว นี่ค่ะ ใหญ่มาก ดูค่ะ ใหญ่มากนะคะ เห็ดหูหนูขาวดู ใหญ่กว่ามืออีกนะคะเนี่ย อีกหนักมากเลยค่ะ ต้องแบกไปด้วยนะคะ ไปค่ะ ไปกันต่อ นี่ค่ะทุกคน ที่อ้ำเห็น อีกนะคะ นี่ ดอกเสียเยอะเลยนะคะ ป่านี้ ชุ่มชื้นเกิน นี่ค่ะ เกือบเหยียบ ข้างหน้าอีกนะคะ นี่ค่ะ ดอกใหญ่ ดอกใหญ่แต่ขาไม่ค่อยใหญ่นะคะ ตัดขากันเลยค่ะ ป่านี้ชุ่มชื้นเกินนะคะ เห็ด เน่าเละเยอะเลยค่ะ ก็เลยได้เห็ดดีๆ ไม่ค่อยเยอะนะคะ เดินตั้งไกลแล้วเนี่ย <laughs> ได้เห็ดยังไม่ถึงไหนเลยนะคะ ส่วนใหญ่เจอแต่ดอกเสียๆค่ะ เก็บไม่ได้นะคะ ไปกันต่อค่ะ อ้ำเจอแต่แบบ เห็ดเสียๆนะคะทุกคน เดี๋ยวอ้ำจะพาไปดู คือเสียแบบนี้เยอะมากเลยค่ะทุกคนแล้วเก็บไม่ได้นะคะ นี่ค่ะ ดูค่ะ เป็นกลุ่มเลยค่ะ แต่เสียนะคะ นี่ค่ะ ดอกใหญ่ด้วยนะคะ เสียหมดเลย เก็บไม่ได้เนาะ ค่ะทุกคน เสียอีกแล้ว เสียอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวเราลองเก็บ แต่ดอกใหญ่นะคะ อันนี้ดอกเล็กแต่แข็งค่ะ นะคะ ไปต่อ นี่ค่ะทุกคน ดอกใหญ่อยู่ค่ะ แต่เราจะเก็บได้กี่ดอกก็ไม่รู้นะคะ จะเสียเยอะหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ นี่นะคะ อุ้ยดอกใหญ่ขาใหญ่นะคะ แบบนี้แต่ว่า จะอุ้มน้ำจะเสียหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ นี่ด้วยค่ะ เก็บขึ้นมาเลย ได้อยู่นะคะ ขาใหญ่ค่ะเนี่ย ขาใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะดู ที่จริงป่านี้มีแต่เห็ดขาใหญ่ๆนะคะเมื่อวานที่อ้ำมาหลงเนาะครั้งที่แล้ว ได้แต่ขาใหญ่ๆไปนะคะ แต่เขาจะเน่าอ่ะดิ เขาจะเน่าอ่ะสิ ตัดขากันค่ะ เดี๋ยวตั้งกล้องก่อนนะคะ วันนี้อ้ำเดินตั้งไกลแล้วนะคะ ยังได้เห็ดถึงกิโลหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะเนี่ย มาเดินสำรวจป่านะคะป่าใหม่ ที่เรามาหลงครั้งที่แล้วนะคะ มาทำความรู้จักป่ารอบนี้ แต่ให้กลับมาเจอกลุ่มเห็ดก็จำไม่ได้นะคะว่ากลุ่มเห็ดอยู่ตรงไหน เพราะว่าเดินหลงไปหลงมานะคะ กลับมาอีกรอบก็คงจะเดินมั่วเหมือนเดิมนะคะจำไม่ได้ เรายังไม่รู้จักป่า ป่าใหญ่ค่ะ ยังไงก็จำไม่ได้นะคะ แต่ขาใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ไปกันต่อ หลงทางนะคะทุกคน มาทีไรหลงทุกทีเลยนะคะ ป่านี้ ดู GPS มา มาเจอที่เขาผูกริบบิ้นไว้นะคะ แต่ว่ายังไม่รู้อยู่ตรงไหนของป่านะคะ อ้ามดูใน GPS เหมือนไกลอยู่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินตามริบบิ้นนี้ไปนะคะ แต่ยังไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนเลย แต่อยู่ไกลนะคะ อ้ำดูในแผนที่แล้วยังไกลอยู่ อีกประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ จะดูที่ว่าอ้ำจะออกจากป่าได้ไหมคะ หลงอีกแล้วค่ะวันนี้ ไปค่ะ เรายังเดินตามริบบิ้นมาอยู่นะคะ ทุกคน มาเจอเห็ดค่ะ ไปเก็บเห็ดก่อนนะคะ ตอนนี้ 5 โมงกว่าแล้วค่ะ ยังออกจากป่าไม่ได้เลยนะคะ เห็ดก็ไม่ค่อยได้ เจอแต่เห็ดเน่านะคะ อุ้ยอันนี้ดอกขาสวยมากเลยค่ะหมดยัง อันนู้น อันไม่ได้ตัดขาเลยนะคะ ช่วงหลัง เห็ดยังได้ไม่ถึงครึ่งถังเลยนะคะ มัวแต่หลงป่าอยู่เมื่อกี้ฝนตกด้วยนะคะ ไปค่ะ ไปกันต่อ เจอเห็ดอีกแล้วค่ะทุกคน แวะเก็บก่อนนะคะ จะออกจากป่าไม่ได้ก็เพราะเจอเห็ดนี่แหละ <laughs> ไปเดินตั้งไกลนะคะ ไม่เจอ โอ้ย ไปหลงอยู่ตั้งไกลก็ยังไม่เจอนะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่รู้เลยว่าอยู่ส่วนไหนนะคะ เดินตามริบบิ้นมาค่ะ ไม่ตัดแล้วนะคะขา นี่ค่ะทุกคน ที่เราเก็บวันนี้นะคะ ที่เราไปหลงป่ามานะคะ เห็ดอันนี้ อ้ำออกมาจากป่าได้ตอนประมาณ 6 โมงนะคะ ก็เลยมาเก็บ lingon ต่อนะคะ อยู่ใกล้รถเนาะ ลูกแดงสวยมากเลยค่ะ lingon ตอนนี้นะคะ ก็เลยเก็บมาได้ถังหนึ่งนะคะ ตอนนี้ 1 ทุ่มครึ่งแล้วนะคะ อันนี้เห็ดหูหนูขาวของเราค่ะ ดอกใหญ่สวยงามมากเลยค่ะ นี่นะคะ วันนี้ก็จบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ หลงป่าไปตั้ง 3-4 ชั่วโมงนะคะ ได้เห็ดมาแค่นี้ <laughs> ดียังออกมาได้นะคะ ออกมาตอน 6 โมงตรงพอดีเลยนะคะ ยังไงอ้ำฝากขอบคุณทุกๆคนที่กดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้อ้ำนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ติดตามต่อคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ